สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยมัดรวม แนวทางวันเสาร์ 27 เดือน 9 2568 จ้า สำหรับผลวันที่ 26 วันศุกร์สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจะแนวทางเลขเด่น 3 กับ 4 กันเด่น 1 ผลจ้า น้อยรอบเฉพาะกิจรอบแรก 60598อันนี้พลาดไปเนาะรอบแรกเฉพาะกิจจ้า สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า929ล่างมา99สำหรับเลขเบิ้ลของเฮามาเต็มๆจะระวัง99เมื่อวานนี้เลขเบิ้ลถือว่า หลายตัวอยู่เนาะจำบ่ได้เด้อจ้าว่าเลขเบิ้ลมีตัวใดเนี่ย แป๊บหนึ่งเด้อจะหาก่อน สำหรับเลขเบิ้ลเมื่อวานนี้มีเบิ้ล99เนาะสำหรับ99นี่คือไอ้จอยได้ตอง9นะจ๊ะถ้าจำบ่ผิดเนาะแล้วก็มีเบิ้ล33 99 33สำหรับแยกหน่วยเมื่อวานนี่ก็คือได้3โซนเนาะ ถ้าจำบ่ผิดจ้ะ สำหรับฮานอยมันรวมของเฮาจะให้ระวังเบิ้ล99มาเต็มๆจ้ะสำหรับ ล่างพิเศษจ้าโอ้โหปังเด้อจ้าเลขเบิ้ลของเฮา เต็มๆเลย สำหรับ หน่วยรอบปกติจะไปต่อ 2 2 3 7 0 2 3 จับคู่พลาดไปจะเลขพี่น้องให้3 4เข้ามา2 3สำหรับ3 2บ่ได้จับหายจะมาเด่น3จะสำหรับรอบปกติบนจะลาง70นี่พลาดไป หน่วยรอบ VIP จะ4 8 3 3 6 3บน3ล่างเนาะ VIP สำหรับ8 3จับคู่ไปบ่ถึงอีกถึง37มา83เด่น3มาจาก VIP บนจ้าล่าง36นี่บ่พลาดจ้า มาตรงๆแต่เน้นเพชรโตเน้น34 35มา36เนาะเอาเด่น3ของเฮามาจ้า โอ้เด่น1ชุดการนี่บ่มาจากโตเลยเนาะ สำหรับสูตร3ตัวบนแต้มเดียวอีกเด้อค่ะพี่น้อง น้อย VIP เนาะ4 483ของเฮามี473เกือบแตก3ตัวบนตรงๆอีกแล้วจ้ามื้อนี้สำหรับ3ตัวบนนี่เสียด2มือแล้วเนาะแต้มเดียว483ของเฮา473ว้า โอ้โห โอเคจะตามนี่เลยจะสำหรับฮานอยมารวมของเฮาจะสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮาเนาะ ตามต่อของวันที่27จ้า สำหรับแยกหน่วยของเฮาเมื่อวานถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะโอ้โหระเบิดระเบิดกันเลยทีเดียวจ้า สำหรับฮานอยของเฮาจ้าเด่นนี่มาครบทุกหน่วยเลยเนาะสำหรับฮานอยของเฮาจ้าสำหรับหน่วยรอบพิเศษเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าเมื่อวานมาเก้าเก้ากับบริจับหน่วยพิเศษให้เนาะล่างมาเก้าเก้าเต็มๆเลยเมื่อวานได้ตองเก้า ว่าสิจับเบิ้ลเก้าเก้ากับบ่กล้าจับจ้ะเพราะว่าแยกน้อยเนาะจ้ะ สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮา3เด้ง4เด้งกันเลยทีเดียวมาบนจะเน้นๆเลย9229จะสำหรับน้อยรอบปกติ จับคู่พลาดไปทางบนทางล่างจะให้0กับ3เข้ามา2 3 7 0จับคู่พลาดไปทางบนทางล่างแต่เด่นมาทางบนทางล่างเลย สำหรับน้อยรอบ VP จ้า VP นี่คือ3บน3ล่าง บนนี่มา8 3คู่เด่นของเฮานอนมาเลยเนาะให้3กับ8ตัวเด่นเต็มๆตรงๆล่าง3 6กับเขาตรงๆจะสำหรับ VIP จะโอ้ยอยากน้อยเมื่อวานถือว่าฟุกเนาะ สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละค่ะเนาะฮานอยลงให้2สูตรจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะถ้าบ่มักมันร่วมกับมีแยกน้อยให้รับชมจะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบที่สำคัญก็คือ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งแค่นั้นเองเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ สำหรับ มัดรวมมื้อนี้ให้เด่น2กับ8จ้า จับคู่2 4 2 5 2 6 2 7สำหรับเด่น8 6 8 7 8 9 8 0เลขเบิ้ลมื้อนี้ได้ ฮานอยมารวมได้เบิ้ล99กับ88 99ตัวเดิมมื้อนี้ว่าง88ระวังเบิ้ล88แต่ว่าชนหน่อยด้วยจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ สำหรับแยกน้อยก็คือชน11เลขเด่น มื้อนี้มัก88แต่ว่าชนหน่อยสำหรับเลขเบิ้ลของเรา กันเด่น6จ้า6 7 6 9 6 0 6 1 3ตัวบนจ้า280 637 925คู่สุดท้าย872 872สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนนี่เสียด2มือแล้วเนาะ 3ตัวบนเน้น 925 637 61 69 เบิ้ล88 86 89 25 26สำหรับฮานอยมาร่วมนี่คือให้ร่วมถูกน้อยจากเฉพาะกิจถึง VIP จะรู้ว่ามักอยู่ในฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้า มีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆสี่น้อยละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับ มื้อนี้วันเสาร์ลุ้นแค่ฮานอยอย่างเดียวเนาะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะจ้าสวัสดีจ้า